สวัสดีครับ ใครที่เจอปัญหาวิธีแบบ เวลาพับ MacBook อย่างเงี้ย แล้วน้องไม่ sleep ให้ ไม่ lock screen ให้นะฮะ เนี่ย เวลากด sleep แล้ว น้องไม่ lock screen ให้นะครับ เนี่ยดูปึ๊บ เดี๋ยวการตั้งค่าจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันเลย
อยู่หน้าจอ MacBook แล้วเนาะ ไปที่ Setting นะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะเปิดเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ Security นะครับ รูปบ้านตรงเนี้ย โอเคปึ๊บ นี่นะครับ มันจะมี required password นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เนี่ยครับ Media ลี่อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไปปึ๊บ ก็จะกรอก password นะครับปึ๊บ นะครับ ตรงเนี้ยจะทำการบอกเวลาว่า กี่วิกี่นาที เวลาพับ หรือว่าเรา sleep โหมด sleep ไปนะครับ ว่าจะให้น้อง lock screen ตอนไหนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเลือกแต่ส่วนตัวผมเลือกตัวนี้เพราะว่า เวลาพับลงปุ๊บให้น้องล็อกเลย เราสามารถ print screen ได้นะครับ เอ้ยเราสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ก็มันก็จะสะดวกตรงที่สแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการ lock screen เท่าไหร่ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ